ต้อนรับปีใหม่กับพังตู้ EP พิเศษ รวม 5 ไอเทมที่แขกรับเชิญใส่แล้วสุดปัง แต่พิธีกรใส่แล้วพังเฉยเลย มีไอเทมไหนน่าตามไปดูกันเลยจ้า พบกับไอเทมแรก เข็มขัดอีกัวน่าของสาว LS ที่รอบเอวเนี่ยแค่ 17 นิ้วเท่านั้นเองนะจ๊ะ
มากันที่เข็มขัด
อ๋อ
รัดเอวซึ่งหนูไม่อยากจะยอมรับเลยค่ะว่าหนูใส่ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณก็ อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะเอวไม่ถึง17ค่ะ
<laughs>
เมื่อกี้พยายามใส่กันอยู่เหมือนกันค่ะน้องคนนี้เป็นเข็มขัดอีกัวน่า
เหรอคะ อ๋อ อ๋อนี่Lotus Art The Weave เนี่ย
ค่ะ
ค่ะทำให้นะคะเจ้าของร้านเขาไปได้หนังงูเห่าทอง อันเนี้ยธรรมชาติเลยสีธรรมชาติ ค่ะเนี่ย
นี่ขนลุกแล้วแม่
ค่ะเขาได้มาแล้วเขาก็มาถามไหมจะเอาไหมหนังพี่ก็บอกเออมันทำอะไรได้มั่งอ่ะเขาก็บอกเนี่ยก็ทำแต่กระเป๋าได้แล้วก็
ค่ะ
มีเหลือทำเข็มขัดด้วยได้อะไรเนี่ยเข้าชุดกันแบบอันนี้ไม่ใช่อะไรพี่ก็อยากได้อะไรที่มัน exotic หน่อยนะมีมังกรมั่งไอ้นี่ก็เป็นอีกัวน่าอะไรเงี้ยนะคะก็เลยเอามาทำเป็นเนี่ยที่คล้องใส่ข้อมือมันก็ใหญ่เกินไปฮะแล้วก็ใส่ข้อเท้าก็ไม่ได้ <laughs> มันจะ
ค่ะ อืม โอเค มันจบแล้วพี่นี
ไอเทมที่ 2 บิกินี่ตัวจิ๋ว เทรนด์ปีนี้ต้องใส่เห็นฐานนมโผล่ค่ะสาว
แต่ว่าถ้าพูดถึงพี่แพทอะมันก็ต้องแบบแตะบิกินี่นิดนึงอะ
น่าจะเป็นตัวเดียวที่แพงที่สุด อ่ะนี่ไงเจอละ ไม่เคยใส่
เดี๋ยวนะอันนี้คือครบชุดไหมหรือแค่ข้างบนเหลือแค่ท่อนบนด้วย
ออกกางเกงในหมด 16,900
ฮะ
ค่ะ
พี่ปิดจุกนมของเราเฉยๆอะเหรอ
อืม
16,900อะเหรอ
มันเป็นแค่นี้เลย
อุ้ยฉันได้ใส่ก่อนคุณแพทนะประมาณเนี้ยนะ
ใช่นี่
ปิดนมกูได้ไหมเนี่ย
แค่นี้เลย
แม่ฐานนมโพ
กระแสช่วงนี้ต้องใส่ให้ฐานนมโผล่แต่ไม่เคยเหมือนกัน
เหรอ
เพราะฐานนมไม่โผล่เพราะว่ามันจะยานจนถึงหัวเข่า
เราจะใส่เป็นแนวนี้แนวอยู่เอวแล้วทำไมยังไม่ใส่หรือยังไม่มีโอกาสหรือยังไม่ได้มัวแต่ทำงาน
มันจะเป็นอย่างนี้ ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาสเก็บน้องรอคอยเนี้ยน่าจะแพงสุด
รอคอย เดี๋ยวจะไปกดไลค์ใน IG ถ้าเกิดใครก็ตามเห็นพี่แพทใส่บิกินี่ตัวนี้ลง
เออ
IG แล้วช่วยกดไลค์หน่อยเพราะว่าทุกการกดไลค์มันจะเป็นการแบบกำลังใจอะ
เธอฉันกัดฟันจริงๆกำลังใจอะเธอ
ว่าเออกูซื้อมาคุ้มละ
ไอเทมที่ 3 แว่นตา Y2K แบบใด ใส่แล้วเก๋วินเทจแบบสุด cute
ล่ะน้องคนนี้คืออะไรหรอ
แว่นโชพาวินเทจไปดูโชว์ที่กูตูมาล่าสุด มันน่ารักมาก
Y2K
ใช่ ที่เกี่ยวหูเนี่ยอันนี้มันเป็นมุก
เออ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นคริสตัลหลาย ๆ สี น่ารัก
เดี๋ยวนะวินเทจคือหมายถึงว่าเป็นของใหม่ที่ทำวินเทจหรือเป็นของวินเทจจริงๆหาแล้วสภาพมันอะไรขนาดนี้พี่พี
เป็นของวินเทจจริง ๆ อันเนี้ย ใช่ แล้วสภาพมันดีมากเลยไงครับ เนี่ยมันน่ารักเนอะแล้วเวลาถ่ายรูปมันวิงวิงไง
ฉันตกใจอ่ะเธอ
เห็นปะ
จะทำอะไรหัวใจมันวิว
เออ
ไป Y2K ป่ะ
Y2K
เหมือนคุณครูประถม โอเค จ้ายิบิด
ไอเทมที่ 4 แว่นตากันตาย ใครใส่ก็รอด ไม่เชื่อขอท้าให้ลองจ้ะ
อันนี้เป็นแบบถูกและดีที่หนูเนี่ยแนะนำมากๆมากๆมากๆค่ะ
ดีมากดีมาก อันนี้คือของอะไรจ๊ะ
ขอแอบเช็คอันนี้ของ Le Specs มั้งคะอันนี้ไม่แพงไม่แรงเลยค่ะ
อันเท่าไหร่
อันนี้ประมาณ1,000-2,000แล้วมันเป็นทรงที่หนูว่าใครใส่ก็รอดค่ะหนูรับประกัน
มาอีกละใครใส่ก็รอดมาอีกละ
อันอื่นหนูไม่ชัวร์แต่อันนี้หนูชัวร์ค่ะ
นี่
แล้วมันเป็นทรงที่หนูว่าใครใส่ก็รอด ใครใส่ก็รอด นี่ โอ้โห
สวย เอาอะไรมาไม่สวย
เออเอาอะไรมาไม่สวยอะ
ฉีดยาแรงมาก
สวยจริงๆ
จริงเหรอ
จริงๆค่ะ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรมีเรื่องมีราวไหม
อันนี้เป็นแบรนด์โปรดค่ะ เป็น Gentle Monster ค่ะ
จริงเหรอ
อันนี้จะเริ่มแปลกแหละอุ้ยแต่หนูว่าอันนี้พี่เข้าค่ะอันนี้ด้วย
เกาหลีเกาใจ ฉันว่าหน้าฉันทำได้ดีกับ Gentle Monster
ใช่ใช่ค่ะ
วิ แซ่
สลับกันไหมคะ หนูอยากเห็นพี่ใส่อันนี้
มา
อุ้ย
เลื่อยเหล็กทางไหนครับผม
หรือว่าถ้าแบบวันไหนที่แบบหน้าสดแล้วไม่แต่งหน้าแต่งตัวน้อยๆ แบบหนูเงี้ยแต่งแบบเนี้ยเป็นหนูหนูจะใส่แบบออกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่นี่ขำแบบขำเกินเรื่องเกินราว
ไอเทมที่ 5 หมวกเกาหลีเกาใจ ใครอยากเป็นออนนี่ ให้ลองใบนี้เลย 안녕하세요
เนี้ยมันเป็นหมวกที่ทุกคนสามารถใส่แล้วมันจะสวยหรอ แต่ว่าพอใส่แล้วมันจบ
ใส่แล้วมันจบเนี่ยมีอยู่2อย่างนะคือใส่แล้วสวยเลยกับใส่แล้วตายเลยซึ่งตอนนั้นที่ซื้อที่เกาหลีคือเป็นยี่ห้อหรือเป็นอะไร
คอร์ส
อ๋อเป็นคอ่ส
ใช ใส่แล้วมันก็จะแบบเนี้ยไม่รู้มันก็จะแบบ feel แบบ
เออ feel ที่เกาหลีเนาะหน้าเธออาจจะเหมาะหรือเปล่าเดี๋ยวฉันลองใส่สิ
ไหน อันเนี้ยมันเป็นหมวกที่ทุกคนสามารถใส่แล้วมันจะสวยหรอ แต่ว่าพอใส่แล้วมันจบ พอใส่แล้วมันจบ
จบไหม
เฮ้ยโอเค
ดูป่วยหรือเปล่า
ไม่ มันอาจจะไม่เข้ากับชุดนี้แต่ถ้าเธอใส่เสื้อยืดกางเกงยีนก็อาจจะโอเค
ดูสิ ฉันว่าไม่น่าจะเข้ากับอะไรเลยของเธอนะ แว่นแขกรับเชิญก็ไม่เคยใส่แล้วรอดหมวกแขกรับเชิญก็ไม่เคยใส่แล้วรอด
แต่อันนี้มัน
มันเหมือนเป็นบาปของฉันอะกับรายการเนี้ยแต่ว่าเห็นคนอื่นเขาใส่แล้วสวยอะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็กด F นะลองใส่ก่อน
หมดตู้แล้วสำหรับ EP พิเศษนี้ ใครชอบชิ้นไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ของแต่ละชิ้นก็มีดีไซน์และสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป ถ้าอยากรู้ว่าเราเหมาะกับมันไหม แนะนำให้ลองใส่ก่อนซื้อนะคะสาวๆ จะได้คุ้มค่ากับเงินที่ช็อปไปจ้า สำหรับปีนี้ขอฝากเอ็นดูแจ็คกี้ชาเคอลีนกับพังตู้ไปนานๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground กันด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
ดูพังตู้จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะกด Subscribe กดให้หน่อยค่ะเพราะเรากำลังจะก้าวสู่1 ล้าน sub แล้วหรือว่าดูคลิปอื่นๆของช่อง One Playground ได้ตรงนี้เลยค่ะ